สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมก็จะพาไปทำคลิปเช่นเคยครับผม อ่าวันนี้เราก็ เราต้องการคลิปแบบเมื่อกี้นี้ไหม ถ้าต้องการมาเลยครับ ผมจะพาไปทำในแอป CapCut นะครับ เข้าไปเลยครับในแอป CapCut จะได้ไม่ช้านะครับ เราเข้าไปในแอป CapCut นะครับ รอพักหนึ่งนะครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลา อ่า เราไปเพิ่มโปรเจกต์มาเลยนะครับ บวกเพิ่มโปรเจกต์นะครับผม บวกเพิ่มโปรเจกต์นะครับ ผมจะพาไปทำคลิป อ่า คลิปฟ้าสวยๆก่อนนะครับ อ่า เอาฟ้าสวยๆนะครับ เราก็พิมพ์ใน Google นะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่า ที่ในแคป CapCut นะครับ ไอตรงเนี้ยลืมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย เราเข้าเราเข้าไปในโปรเจกต์นะครับ แล้วทีนี้เราเพิ่มโปรเจกต์เข้ามาปุ๊บ Library นะครับคลังอ่า store ของแอป CapCut นะครับคลังของแอป CapCut ก็คือ Library นะครับ ตัวบนตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ท้องฟ้าสวยๆนะครับ ท้องฟ้าสวยๆนะครับ ท้องฟ้าสวยๆโอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอให้เขามือถือผมมันตามไม่ทันนะครับโอ้ผมลืมเปิดเน็ตนะครับ แป๊บเดียวนะ เปิด Wi-Fi กันนะครับ ไม่น่ามันไม่มันมันมันไม่เดินสายเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันรันตัวแป๊บเดียว โอเค อาจจะได้แล้วนะครับ เรากดค้นหาเลยนะครับ อ่า นี่คือท้องฟ้าที่สวยนะครับ ท้องฟ้าที่สวย เราก็เลือกมานะครับ เลือกท้องฟ้ามาสัก แล้วแต่เรานะ ผมเลือกสักไอสักสองสามสามท้องฟ้าแล้วกันหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับ เอาสักสี่ก็ได้ เอาสี่อ้าวสี่ไปเลย โอเคนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไป อ่าเราก็เล่นดูนะครับเล่นดู ลองเล่นดูนะครับเล่นดู เลื่อนดูนะครับว่ามันสวยไหมนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่า โอเคทีนี้เราก็ไปที่ท้องฟ้าแรกนะครับแล้วก็กดครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีอักษรความเร็วตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ปกปกติตรงนี้นะครับคำสั่งปกติ เลื่อนมา เลื่อนเอาสักสี่ก็ได้นะครับ ดูว่ามันยาวไหมโอเค สี่นี่ก็น่าจะเอาเลื่อนลงอีกก็ได้นะครับ สี่มันจะไม่เกิน เอาสักสามก็ได้อ่าสาม นะครับ ตัวที่สองนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็น่าจะประมาณเท่าๆกันนะครับสามนะครับ อ่าตัวที่สามนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ สัก สี่ก็ได้นะครับ อ่าตัวที่ห้านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมเลื่อนมาสัก ยาวๆหน่อยสักสี่โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วมั้ง ได้เท่าไหร่ อ่าได้สิบห้านะครับสิบห้า ก็ถือว่า น่าจะพอได้อยู่นะครับ น่าจะพอได้อยู่เอามาอีกสัก อืมอีกสักอันดีกว่านะครับ อีกสักอันกลัวไม่พอ นะครับ ท้องฟ้าสวยๆ อีกสักสองอันก็ได้ อืม อันนี้ไม่เอานะครับ เอาตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ก็แล้วกัน โอเค เหมือนเดิมนะครับความเร็วนะครับเหมือนเดิมนะครับความเร็วปกตินะครับคำสั่ง สามเหมือนเดิมนะครับ สามเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วกดส่งออกไปนะครับ กด save ออกไปนะครับกด save ออกไปนะครับกดโอเคแล้วก็กด save ออกไปนะครับผม จะได้ท้องฟ้าสวยๆนะครับ กดเซฟออกไป อันนี้เราสร้างท้องฟ้าก่อนนะครับ สร้างท้องฟ้าเสร็จปุ๊บ เราก็ไปสร้างคลิป สร้างคลิปเสร็จปุ๊บ ก็กดเซฟออกไปเหมือนกันนะครับ สร้างคลิปเสร็จปุ๊บก็กดเซฟออกไปเหมือนกัน และค่อยมาค่อยเอามาประกอบกันนะครับ ค่อยมาประกอบกัน โอเคนะครับ กดเสร็จสิ้นออกไปนะครับ กดเสร็จสิ้นออกไป แล้วทีนี้เราไปเพิ่ม รูปภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ เข้ามาตัวนี้นะครับ ผมถ่ายอยู่ข้างหนองน้ำนะครับ ประมาณนี้เราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้ามันยาวเราก็ตัดออกนะครับ เอาแค่ช่วงที่เราเดินเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาช่วงที่เราเดินเข้ามา ตัดเบื้องหน้าออกนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ และทีนี้เราก็ไป เพิ่มไอ ความมหัศจรรย์เข้ามานะครับ ก็คือพลังที่ฝ่ามือนะครับ เราไปที่ธรรมชาตินะครับ ไปหาธรรมชาตินะครับ ไปหาธรรมชาติ โอ้ยไปหาบรรยากาศนะครับ ไปหาบรรยากาศผมพูดผิด อ่า หาบรรยากาศ เห็นไหมครับ บรรยากาศแล้วก็มีตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเอากดเข้าไปนะครับ ประมาณตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปครับ ตัวจักรวาลนะครับ เราจะเอามาเป็นพลังวิเศษเรานะครับ เราจะเอามาเป็นพลังวิเศษเรา น่าจะพออยู่ครับ โอเค แล้วกดภาพซ้อนนะครับ กดภาพซ้อนให้มันลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ภาพซ้อนให้มันลงมาอยู่ข้างล่าง โอเค ลงมาแล้วนะครับ กด มานะครับ เรากดลบ บี จี พื้นหลังก่อนก็ได้นะครับ บี จี พื้นหลัง อ่า ช่วงนี้ ลบออโต้จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้แล้วนะครับ เราใช้ได้ก็ อ่า chroma key นะครับ เราก็กดที่ chroma key นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ขยายลงให้มันเล็กนะครับ เล็กนะครับ แล้วก็ไปดูที่มือเรานะครับ อ่า ขยับไปได้มือเรานะครับ อ่าก็ขยับลงมาที่มือเรานะครับ จะเอามันเล็กลงอีกก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ปรับเอานะครับ ปรับให้มันได้ประมาณมือเรา โอเคนะครับ และทีนี้ผม กดแล้วก็ใช้โคมาไอใช้ keyframe นะครับ ใช้ keyframe กดที่ keyframe นะครับ กดที่ keyframe อย่าพึ่งนะครับ ทำให้ แต่งเอานะครับ แต่งเอา ได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้ว อ่า แล้วทีนี้ก็กดที่ keyframe นะครับ กดที่ keyframe ได้เลยนะครับ อ่าแล้วปึ๊บนะครับ เราก็กดเลื่อนขึ้นมานะครับ ขยายออกนะครับ กด เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับ โทษทีนะครับ แล้วก็กด ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ปรับแก้นะครับ ปรับแก้เอานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟออกไปนะครับ กด เซฟออกไปนะครับ กดเซฟส่งออกไปนะครับ อ่ากดเซฟส่งออกไปนะครับ กดเซฟส่งออกไป อ่าแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้นไปแล้วทีนี้เราก็ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ อืมผม ทำไว้อยู่นะครับ โปรเจกต์ อ่าตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ เราก็เพิ่มเข้ามา แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่มเข้ามาเพิ่มท้องฟ้าเข้ามานะครับ เพิ่มท้องฟ้าสวยๆเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับท้องฟ้าสวยๆที่เราทำไว้นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไป อ่า แล้วก็กดที่รูปภาพที่ของเราที่ทำไว้นะครับรูปภาพคนนะครับ ใส่ภาพซ้อนลงนะครับ พอรูปภาพท้องฟ้าเข้ามาแล้ว ใช้รูปภาพซ้อนนะครับ อ่ามันก็จะลงมาประมาณนี้นะครับ ลงมาประมาณนี้ ลงมาประมาณนี้นะครับ เราก็ กดเล็งให้ดีๆนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กด ปึ๊บโยนขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับปึ๊บ อ่าพอไปถึงท้องฟ้าเราก็ แบ่งฉากไว้นะครับ แบ่งฉากไว้ อ่าแบ่งฉากไว้อย่างนี้นะครับ แบ่งฉากไว้ แบ่งฉากคนละครึ่งนะครับของของวิดีโอรูปภาพคนเราอ่ะ แล้วก็กดทางนี้ครั้งหนึ่งนะครับ กดทางนี้ครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็มาลบ บี จี นะครับลบ บี จี ออกนะครับ ลบ บี จี ออก ตัวนี้นะครับ chroma key นะครับไปที่คำสั่ง chroma key เข้าไปที่ลบคำสั่ง บี จี แล้วก็มาที่ลบคำสั่ง บี จี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็จับขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดถูกต้องออกไปนะครับ กดถูกต้องออกไป อ่า แล้วก็กดท้องฟ้าข้างบนนะครับ กดท้องฟ้าข้างบน อ่า แล้วก็กดขึ้นไป ขึ้นไปมันสุดๆนะครับ ขึ้นไปเกือบสุดแล้วครับ แล้วค่อยขยายนะครับ ขยายออก ขยายให้เต็มไปเลยนะครับ ก็มาเล่นดูทีนี้นะครับ เล่นดู กด มาเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเล่นดู โยนขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนท้องฟ้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า มันก็จะเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าอีกท้องฟ้าหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับ อ่า ถ้าเราได้แล้วเราก็เราก็เราก็ตัดนะครับ ตัดท้องฟ้าออก แบ่งฉาก แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ในส่วนที่ไม่เอา แล้วเราค่อยไปแต่งเสียงเพลงเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่งเสียงเพลง เราจะใส่เสียงเพลงก็ได้นะครับ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ก็ได้นะ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ก็ได้ ผมก็จะเดี๋ยวผมจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ฟ้าร้องนะครับ ตอนที่เราโยนขึ้นไปนะครับ เสียงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ฟ้าร้องเราจะไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ฟ้าร้องใส่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ เสียงฟ้าร้อง หรือเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเนาะประมาณนี้นะครับ เสียงเสียงเอฟเฟกต์ผมเสีย เสียงเอฟเฟกต์ฟ้าร้องผมเสีย เมื่อกี้ผมลืมบวกเข้านะครับ โอเคนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า เปลี่ยนท้องฟ้านะครับ เปลี่ยนเป็นบรรยากาศใหม่นะครับ ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเราก็กดเซฟออกไปนะครับ เพื่อนๆ กดเซฟออกไปนะครับ ก็ สามารถนำไปโพสต์หรือไปต่อเติมในคลิปเราได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบ ก็ขอบคุณครับ